สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ Happy Example นะครับ วันนี้คุณอยู่ใน ไอ ดี หลักของผมนะครับ วันนี้เราจะไปรับรูบี้กันที่ PVP นะครับ อ่าเราจบที่เพชรหนึ่งนะครับ รับไปหนึ่งร้อยหกสิบรูบี้นะครับ ตอนนี้รูบี้เราก็มี สามร้อยหกสิบหก แล้วนะครับ ก็ไม่เปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สะสมรูบี้ดีกว่านะครับ โอ้โห เจอทีมแรกก็หนักเลยครับ เดี๋ยวไปหากบในห้องทดลองกันดีกว่านะครับ ทุกๆวันของผมก็จะต้องเข้ามาเล่นห้องทดลองนะครับ นี่ครับ ฟรีครับ ให้เรากดรีไปเลยนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้กบดำหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็นแร่ปกติเขียวนะครับ อ่า ได้กบดำหนึ่งตัว แบบนี้ก็สวยสิครับ ถ้ากบดำหนึ่งตัวอย่างนี้ก็โอกาสเหมาสูงมากนะครับ กระดานนี้ แต่ผมมีเยอะครับ เลขระดับกลางนี่เยอะมากครับ สี่แสนนะครับ ดูครับ เราก็สะสมแร่อื่นๆไปด้วยนะครับ ดูครับ แร่ม่วงครับ นี่ครับ สะสมไปด้วยนะครับ สองตัวท้ายครับ มาลุ้นกันครับ จะได้เหมาหรือเปล่า อ่า ไม่ได้เหมาครับ <laughs> ก็ไม่เล่นแล้วนะครับ ถือว่าได้กบแล้วเราก็ชิ่งเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้กบดำเรามีสี่ มีแปด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ตอนนี้เรามีกบดำสิบสี่ตัวแล้วนะครับ ก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นดีกว่านะครับ PVP ดีกว่านะครับ เจอทีมแรกก็จัดเลยครับ ทีมเขาโหดมากครับทีมนี้ เดี๋ยวมาลองสักนิดนะครับ เพราะว่าเพิ่ง เพิ่งรีเซ็ตลีกเสร็จใหม่ๆนะครับ ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ แพ้ชนะก็ปกตินะครับ เล่นเพื่อทำภารกิจรายวันก็พอนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะไปเล่นนู่นนะครับ วันศุกร์วันเสาร์นู่นนะครับ PVP โอ้โห โดน ต้นทานตะวันของคิงครับ ขวางไว้อยู่ครับ โดนต้นมะพร้าวของลิงคัทด้วยครับ โอ้โห ฝั่งโน้นครับ เน้นสร้างแซลมอนมาขวางเรานะครับ พวกต้นมะพร้าวต้นทานตะวันอะไรประมาณนี้ครับ ขวางเราครับ ดูครับ เจอเราไปไม่ได้แล้วครับ โอ้โห อย่างนี้ไม่ไหวครับ โอ้โห เกมแรกไม่น่ารอดแล้วครับเรา คือเรนเจอร์ศัตรูออกมาเยอะนะครับดูครับ ผัดไปก็ติดแซลมอนต้นมะพร้าวครับดูครับ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ โอ้โห ยิงขีปนาวุธช้าครับรอบนี้ เตรียมตัวรับชะตากรรมเลยครับ ดูทรงๆไปแล้ว แต่เราไม่ยอมแพ้ครับ เราจะสู้ครับ โอ้โห แต่ฝั่งเขามีขี้ริวครับ นักเลงใหญ่ในตำนานนะครับ อันตรายมากครับตัวนี้ โอ้ เรนเจอร์เราปล่อยตัวไม่ได้แล้วครับ โอ้โห มีแหลกให้เห็นด้วยครับ <laughs> ตายครับ เรียบร้อยครับ รอบแรกมาก็แพ้เลยครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาลิงคาร์ดมาเล่นดูบ้างนะครับ ลิงคาร์ด ลิงครัส ลิงครัสนะครับ อยู่ไหน อยู่ไหน อ้าว เกียร์ไม่ครบครับ เดี๋ยวเอาไปใส่เกียร์กันหน่อยครับ นี่ครับ กระเป๋าครับ พอดีครับ ก็เอารองเท้ามาลดแร่นะครับ แต่ cooldown Ranger ก็จะจะสูงนะครับ ประมาณ สิบเอ็ด วินะครับ เดี๋ยวมาดูเกียร์ครับ โอ้โห เจ็ดดาวครับ เจ็ดดาวเพียบเลยครับ ไอดีนี้ เดี๋ยวมาตีให้ดูกันอีกสักรอบดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็เอาลิงคัตมาเล่นดูนะครับ ออกมาแล้วครับ ยังครับ ยังไม่สร้างแซลมอนมะพร้าวครับ นี่ครับต้นมะพร้าว โอ้โห คือเลเวลร้อยสี่สิบก็ ตายง่ายอยู่แล้วนะครับต้นมะพร้าว ปักแล้วครับต้นมะพร้าว นี่ครับ ก็เอามารับพวกขีปนาวุธพวก damage อะไรอย่างเงี้ยครับต้นมะพร้าว โดดพัดมาเลยจ้า พัดสวนสิครับ รอบนี้ไม่ประมาทแล้วนะครับ รอบนี้ ติดเคโรโลครับ นี่ครับ ยิงเข้ากลุ่มพอดีเลยครับ โอ้โห ผมก็มองว่ามันป่วนดีเหมือนกันนะครับ ลิงทัศเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ในเกมตั้งรับบ้างดีกว่านะครับ เอามาแทนตัวไหนดีครับ เดี๋ยวครับ แทนริวอาวก็แล้วกันนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ